เมื่อคุณเพิ่งย้ายเข้าบ้านในเกม The Sims 4 โทรศัพท์สายแรกที่โทรหาซิมคุณก็คือ เบสเตอร์ลิงขอยืมเงินสัก1,000 simoleon ไปลงทุนได้ปะสัญญาว่าจะคืน จังหวะนี้เราได้รับ 2 ทางเลือกทางเลือกแรกคือให้นางไป 1,000 simoleon ทางเลือกที่ 2 ปฏิเสธไปซะ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกทางเลือกไหนก็ตาม นางก็จะโทรมาหาคุณอีกค่ะ มุกล่าสุดคือขอเงินบริจาคถ้าอยากจะ happy เหมือนนาง บาท 2 บาทนางก็เอา ก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยมากมายว่าใครคือเบสเตอร์ลิงในเกม The Sims 4 กันแน่ค่ะ เราก็เลยตัดสินใจใช้ฐานข้อมูลนักสืบระดับโลก Is Bess Sterling a scammer? Bess Sterling เป็น scammer หรือไม่ในเกม The Sims 4 ผลการค้นหาแตกออกมาเป็น 2 เสียง เสียงแรกบอกว่าได้เงินคืนจริงๆ เป็นการลงทุนที่สร้างผลกำไรถึง 25,000 simoleon ในขณะที่บางคนบอกว่าไม่ได้เงินคืนเลยสักบาทเดียว สารานุกรมประวัติบอกว่านางเป็นนักธุรกิจและนักลงทุนที่หาเงินลงทุนจริงๆ ข้อมูลที่สำคัญอีกอย่างคือนางไม่ถูกกับน็อกซ์กรีนเบิร์ก ณ ตอนนี้เบสเตอร์ลิงกำลังเจาะแจ๊กับหนุ่มชื่อจูสและอาศัยอยู่ด้วยกันแต่ยังไม่ได้แต่งงาน เมื่อทราบข้อมูลดังนี้เราไปพิสูจน์กันค่ะว่าเบสเตอร์ลิงนั้นเป็น scammer จริงๆ หรือไม่ค่ะ จาก research ของเราเขาบอกบริจาค 3 ครั้งครั้งละพันนางควรจะให้เงินเรากลับ 25,000 simoleon นี่จะเป็นจุดกำหนดจุดตายของเบสเตอร์ลิงค่ะ แวะพักกินข้าวก็แล้วอ่านหนังสือก็แล้วยังไม่มีใครโทรมาเลย ไม่มั่นใจว่านานแค่ไหนกว่านางจะโทรหาซิมหนึ่งคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ และเพื่อไม่ให้เกมและนางเบสสงสัยว่าเราจ้องจับผิดอยู่เราใช้ชีวิตปกติค่ะทำอาชีพโปรแกรมเมอร์ง่วงก็นอนใช้ชีวิตปกติเลยจ้ะแช่อ่างสบายใจจนกว่าจะมีคนโทรมา อ่านหนังสือจนทักษะ charisma level 3แต่ก็ยังไม่มีใครโทรมาคาดว่าเกมน่าจะรู้ตัวว่าเราเฝ้าจับผิดอยู่ เล่นมาครึ่งวันเบสก็ไม่โทรมาสักทีเหมือนรู้อะค่ะ งั้นเรามาเปลี่ยนเสื้อผ้า ให้ดูใสซื่อ innocent เราไปเยี่ยมนางที่บ้านกันค่ะ อ่ะเรียบร้อยทำเป็นลุคใสๆแบบว่านกอยู่ข้างพี่ตานะคะ อะไรอย่างนี้ พร้อมจะลุย ตามประวัติคือนางอยู่ Evergreen Harbor นะคะฮะไหนบอกว่าอยู่กับคุณแฟนไง อย่าบอกนะว่าแฟนตุยเย่ไปซะก่อนแล้วไม่ได้นะคะ อากาศไม่ดีเอาเสียเลย คุณอยู่ไหนคะคุณเบสแฟนเขาไปไหน อย่าบอกนะว่า oh my god เข้ามาบ้านก็เจอ Grim Reaper ชัด หลักฐานมันชัด แล้วอะไรแฟนหล่อนเพิ่งตาย คือหล่อนยืนเต้นมันใช่หรอ แจ้งเลยจ้ะจูเสียชีวิตแล้วไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราจะต้องมาแก้แค้นคุณเบสเตอร์ลิงคนนี้ขึ้นมาจริงๆ เราก็ไม่มีอะไรไปต่อกรสิคะ ถ้าไม่มีแฟนนางอยู่ค่อยว่ากัน มาแนะนำตัวก่อน อะไรที่แปลว่าสวัสดีเอ่ยอะห้อยหรือเปล่าอะห้อย เอาล่ะ นางกำลัง sad อยู่นะคะ เราก็ปลอบใจนางเรื่องการตายก่อนเลยค่ะ หลังจากเป็นเพื่อนนางแล้วเราก็หวังว่านางจะชวนเราลงทุนนะคะ เออเจ้ ฉันอยากคุยกับเจ้ซะหน่อยมาถึงเจ้บ่ายเบี่ยงมาก นอกจากเดินหนีแล้วยังมาอาบน้ำอีก คุณเคยเห็นผู้ต้องหาคนไหนที่หลีกเลี่ยงคดี อย่างต่อเนื่องแบบนี้ไหมคะ เราสามารถที่จะ invest in legal money making scheme นะในครั้งแรกได้ เหมือนที่เราบอกว่าเราจะให้นาง 3 ครั้ง โอกาส 3 ครั้งนี้ถ้าเราลงทุนแล้วเราได้เงินคืน จะถือว่านางไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะ นกอยากจะลงทุนกับพี่ตานะคะ นี่เลย invest in money making scheme อันเดียวกันกับที่นางโทรมาขอเงินเลยค่ะทุกท่าน How much would you like to invest ฉันสัญญาว่าเธอจะไม่เสียใจ ตาม research ของเราก็ว่าไว้ว่า 1,000 simoleon 3 ครั้งนะคะ ครั้งที่ 1 1,000 เริ่มค่ะ โอกาสครั้งที่ 1 ใช้ไปแล้วเราก็สานสัมพันธ์ในเชิงบวกไว้ก่อนค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเราลงทุนกับนางไปแล้วนั้น Bess Sterling เกิด emotion tense หรือว่าเคร่งเครียดขึ้นมาค่ะ หล่อนทำตัวน่าสงสัยไปกันใหญ่ นอนอีกแล้วฉันจะบ้ายังคุยกันไม่เสร็จเลย เราจะไม่แหวกหญ้าให้งูตื่นค่ะ ไปน้องนกกลับบ้านกัน มาถึงบ้านตดยังไม่ทันจะหายเหม็น Bess Sterling ก็โทรมาชวนเราไปงาน Romance Festival ค่ะ เราสามารถที่จะถาม investment result จากเขาด้วยงั้นเหรอ เราจะต้องไม่เลิ่กลั่กแล้วก็ทำตัวเป็นน้องนกที่แสนดีไปก่อนนะคะ มาดื่มชาแห่งความรักด้วยกันเสมือนเพื่อนรัก ไม่ว่าจะไปที่ไหนหล่อนก็หลับเหมือนหล่อนรู้ว่าเรากำลังจับพฤติกรรมหล่อนอยู่หรืออย่างไร เอาละอย่าสนิทกันมากไปสนิทแค่พอควรกลับบ้านดีกว่าค่ะ และก็โทรมาอีกครั้งค่ะ My business is taking off. Oh, thanks to you. I want to give you at least half this month's earning as a reward for the trouble I put you through. Just sign here. ฮะไม่นางไม่ได้ขอเงินค่ะทุกคน นางบอกว่าเงินลงทุนธุรกิจเราที่เราให้นางไปอ่ะ ผลกำไรครึ่งหนึ่งของธุรกิจนางนางมาแบ่งเราค่ะ ดูซิว่านางจะให้เราเท่าไหร่ <gasps> นางให้เรา 25,000 simoleon ค่ะ จากการลงทุนแค่ 1,000 simoleon ครั้งเดียวเท่านั้น ทั้งๆที่เรามั่นใจมากว่านางเป็นสแกมเมอร์ หรือว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีกับนาง เราเลยได้เงินกลับคืนมา ความสงสัยยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรามาทดสอบกันต่อว่าถ้าเป็นศัตรูกัน 100% ล่ะ ลงทุนไปแล้วจะได้เงินคืนหรือไม่ค่ะ ความสัมพันธ์ลบ100 เลยค่ะ เอาละค่ะ 1,000 simoleon เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็กลับบ้านค่ะ ไม่คุยกันเลย ไม่ต้องมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเลย เอาละเข้านอนแล้วรอดูผลพรุ่งนี้กันค่ะ แต่เราให้โอกาสมา 3 วันแล้วนะคะ ไร้วี่แววคนโทรมา เราจะไปตามเงินลงทุนเราที่บ้านของเบสกันค่ะ และเราก็ได้เข้ามาแล้ว แล้วยังไงนางก็เต้นอยู่ที่เดิมท่าเดิม คุณเอาเงินดิฉันไปลงทุนจริง ๆ หรือเปล่าคะคุณเบส ไม่ทราบว่าเงินลงทุนของดิฉันไปอยู่ที่ไหนกันเหรอคะพี่เบส ฉันจะได้รับข้อมูลเร็วๆนี้ ทวงอีกรอบค่ะ เงินฉันอยู่ไหน เงินฉันอยู่ไหนคะพี่เบส ตอบเหมือนเดิมเลยค่ะ จะมีข้อมูลเร็วๆนี้นะคะ เมื่อไหร่กันล่ะ ฉันรอมาจะ1 สัปดาห์แล้ว เราก็จะลองยอมรอดูค่ะ กลับบ้านกัน เราไปนั่งรอที่บ้านให้เวลา 3 วันนะคะป้าเบส วันที่ 1 ผ่านไปอยู่บ้านเขียนโปรแกรมทั้งวัน เช้าวันที่ 2 7 โมงเวลาทำการทุกอย่างยังเงียบ มือถือไม่ดัง พาผู้ชายมาแอบแซบที่บ้านก็ยังเงียบไม่มีใครโทรมาเลย จะเอายังไง อ้าวเบื่อแล้วไล่ผู้ชายกลับบ้านดีกว่า เอาละค่ะหมดเวลา deadline 3 วันแล้วน้องนกเราไปจิกหัวคุณเบสกันค่ะ เปลี่ยนชุดสักนิดนึงอ้าวลุกพร้อมหยุมหัว สาวหวานคือใครไม่มีอีกต่อไปค่ะแม่ เคาะมันเข้าไปลูก เคาะมันเข้าไป ย่างไส้กรอกอยู่หลังบ้านงั้นเหรอคะ อย่าคิดว่าจะรอดค่ะ ไม่มีการทักทายสวัสดีแต่อย่างไร เดินดุ่มๆเข้ามาทวงหาเงินเลยทันที เงินฉันอยู่ไหนเจ้ เงินฉันอยู่ไหน เงินลงทุนของคุณกำลังจะได้คืนเร็วๆนี้แหละ พูดเหมือนสแกมเมอร์ตัวจริง ดิฉันจะได้คืนจริงๆเหรอคะเจ๊ เจ๊เต้นทั้งวันไม่ลงทุนธุรกิจอะไรทั้งนั้นน่ะ เรามาให้เวลานางอีกแค่ 2 วันค่ะ ถ้านางยังไม่ให้เงินอีก เราไปตามที่บ้านยังไม่ได้อีก ดิฉันจะสรุปว่าคุณเป็นสแกมเมอร์ค่ะ Oh my god that thing you helped me invest in didn't quite work out เงินที่คุณช่วยฉันไปทั้งหมดอะเจ๊ากันแล้วกันนะ เพราะว่าธุรกิจไม่ work นางบอกว่าธุรกิจไม่ work เลยไม่มีเงินส่วนแบ่งให้ค่ะ งั้นก็แปลว่าถ้าคุณสนิทกับนาง นางจะไม่กล้าโกงคุณค่ะ แสดงว่าการที่นางเป็นคนแปลกหน้าโทรหาคุณและถามว่าอยากลงทุนไหม แปลว่านางมีโอกาสที่จะไม่ให้เงินคุณค่ะ เรามาแกล้งกลับไปตีสนิทนาง แล้วแทงนางข้างหลังกันค่ะ เรามาอบเค้ก Strawberry Delight แล้วเอาไปให้นางที่บ้านทำทรงว่ารักกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยดูดีใช้ได้ เอาใส่กระเป๋ากันน้อง เรามาคืนชีพให้แฟนหนุ่มของนางที่ชื่อจูสกันค่ะ อันดับแรกเรากลับมาบ้านนางเบสอีกแล้ว ซึ่งเต้นอยู่อีกแล้ว เราเอาเค้กที่เราอบมาเชื่อมสัมพันธ์กับนางใหม่กันค่ะ ยังไงนกก็นึกถึงพี่ตาอยู่เสมอนะคะ คุยกันเข้าด้ายเข้าเข็มพี่ตาคะห้องน้ำอยู่ไหน ข้างบนเหรอคะสักครู่นะ เราก็ลองมาเรียกผีจูสแฟนของนางมาดูสิคะซูซูสวัสดี คุณเป็นแฟนนางใช่ไหมแย่แล้วนางเบสออกมาเห็นแล้วว่าเราเรียกผีแฟนเก่านางมา แต่อย่างหนึ่งที่สำเร็จวันนี้คือความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนเป็นไปได้ด้วยดี ก้าวหน้าอย่างมากค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มเรามาเรียกแท็กซี่จากหน้าบ้านเรากัน Book of Life นี่เลยค่ะ เราจะ bring Jules back to life ปลุกชีพ Jules ขึ้นมา ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ แล้วเราจะมาแอบจิจะกับแฟนคุณเบสด้วยการคุยผ่านเน็ตค่ะ นี่เลยค่ะ จูสริโกหัวใจขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้แถบสีชมพูของจูสกับเบสเนี่ยน่าจะน้อยกว่าของเราด้วยซ้ำค่ะ ชวนมากินข้าวที่บ้านค่ะ เดทกันที่บ้านเป็นส่วนตัวสุดๆ ในที่สุดก็ได้อยู่กัน2ต่อ2ก็เริ่มเลยค่ะ ดูซิว่าเบสจะรู้ไหมด้วยกันดูซิว่าความสัมพันธ์ของเรากับเบสขึ้นแดงไหมเบสยังไม่รู้ค่ะ ทุกอย่างยังเขียวอยู่ Hi best friend ฉันได้ยินว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีกับแฟนฉันน่ะจูสน่ะเขาดีนะ ฉันดีใจด้วย ขอบคุณค่ะ เอาละไหนๆทั้งชีวิตเราก็ทุ่มเทเพื่อการแก้แค้นเบสเตอร์ลิงแล้ว สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเราจะต้องเอาเงินคืนจากนาง หลังเวลาทำการเราจะสามารถขโมยของเขาได้ไปลองดูกันค่ะ มาทำเป็นบอกเบสว่าเดี๋ยวจะมาเช็ดโต๊ะทำงานให้นะดูสกปรกนิดหน่อยนะเสร็จแล้วก็ ขอสวืบเข้ากระเป๋าเลยค่ะ 1 อย่าง อยากจะเอาเก้าอี้ไปด้วยแต่ว่าเพิ่งจะขโมยไปยังขโมยต่อเนื่องไม่ได้นะคะ อ๋อ มันต้องรอ 4-8 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราขโมยเก้าอี้ได้แล้วค่ะ มาเร็วๆด่วนเลย ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นฟึบอันนี้ต้องรออีกนะคะ เพราะว่ามันใกล้ถึงเวลาทำการแล้วเราขโมยนอกเวลาทำการไม่ได้ค่ะ นี่ฉันไม่ต้องสั่งให้เขาแอบทำอะไรกันเลย เขาทำกันเองค่ะ ในขณะที่เบสทำอะไร หลับอยู่ตรงนี้นี่เองจ้า Oh my god เบสเตอร์ลิงอยากจะเป็น best friend กับเรา เอาเก้าอี้ตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งค่ะ แล้วเราค่อยไปขายเป็นเงินมาคืนทุกคนที่นางโกงไปให้หมด ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม เอาเก้าอี้ไปแล้วนะคะ ปริง ได้มา 3 ชิ้นแล้วค่ะเฟอร์นิเจอร์ รอบนี้เราขโมยมาได้ 3 ชิ้นเนาะค่ะ Set for sale ตั้งขายเลยค่ะ ทั้ง 3 ชิ้น หนูน้อย สนใจสินค้าที่ขโมยมาไหม ถ้าหนูช่วยพี่ครั้งนี้จะเป็นการช่วยคนในชุมชนซิมสีทั้งหมดที่โดนดังเบสโกงมาเลยนะ ฮะ เดี๋ยว ลักพาตัวโดยเอเลี่ยน คุณขา นี่มันนอกธีม นี่มันไม่ใช่ธีมที่ฉันกำหนดไว้สำหรับซีรีส์นี้ ได้โปรดคืนซิมดิฉันมาดิฉันมีภารกิจ ฮัลโหล โอเค ชีก็ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดี ไม่มีปัญหาแก้แค้นต่อได้ค่ะ เอาล่ะ ยืนขายอย่างยาวนาน เราก็ขายทั้งหมดออกไปในราคา 4,200 ซิมโมเลียนค่ะ ยังไม่จบเท่านั้นนะคะนางเบสเตอร์ลิงฉันรู้ว่าเธอโกงมามากกว่านั้นมาก เรามาจัดปาร์ตี้การกุศลเราเชิญนางมาขูดรีดกันค่ะ อันดับแรกเราต้องเปลี่ยนมาทำอาชีพ Charity Ambassador เพื่อให้จัดงานรวบรวมเงินการกุศลได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วเราจะขูดรีดเบสค่ะ แขกแน่นอนค่ะ ต้องมีเบสเตอร์ลิงแต่เราต้องชวนทีมดราม่ามาให้หมดค่ะ และแน่นอนงานจัดที่บ้านเราณตอนนี้เลยค่ะ เป้าหมายของงานนี้ต้องได้ 10,000 ซิโมเลียนค่ะ ฉันจะขูดเอาจากเบสให้หมดทุกสตางค์เลย คนที่เรารอมีคนเดียวเท่านั้นนะคะ คือเบสเตอร์ลิงอยู่ที่ไหนเบสเตอร์ลิงโอ้นางมาแล้ว แต่งตัวสวยมากด้วยค่ะ ขอบคุณที่ให้เกียรตินะคะ คุณเบสเตอร์ลิงเรามาทำเป็น friendly คุยกับนางอย่าง friendly ก่อนค่ะ แต่งตัวสวยนะเธอวันนี้ นี่เลยค่ะ เรามา request large donation จากนางกันขอการบริจาคอย่างยิ่งใหญ่จากคุณเบสได้ไหมคะ คุณจะได้บุญมากมายเลยนะ นกว่าพี่ตาบริจาคก็ดีนะคะ พี่ตาว่าไงคะ มองหน้านกสิคะ โอ้ เราได้จากเบสเตอร์ลิงมา 2,000 แล้วค่ะ ไม่พอเบส เธอต้องให้ฉันมากกว่านี้ ได้แล้วค่ะ เรามาขอเบสเตอร์ลิงอีกรอบกันค่ะ <gasps> นางให้มาอีก 2,000 ค่ะ ทำไมนางให้ง่ายจังอะนางอาจจะอินกับการทำบุญหลังจากที่ทำชั่วมาบ้างใช่ไหม เอาละ request อีกรอบได้แล้วค่ะ แล้วนางก็ให้มาค่ะ นางให้มาทั้งหมด 6,000 แล้วค่ะทุกคน ขอนางได้อีกรอบแล้วค่ะทุกคน ก็ไปเลยจ้ะ นางเลิกแล้วทุกคน นางเลิกลากแล้ว เราโดนด่าค่ะ นางบอกว่าหล่อนขอฉันคนเดียวได้ยังไง ใช่ ฉันต้องการที่จะขูดรีดหล่อนคนเดียวไงล่ะ เอาละขออีกรอบได้แล้วค่ะ เวลาจะหมดแล้ว เราจะขอมากที่สุดเท่าที่เราจะขอได้นะคะ เบสเสียเงินให้เรา 8,000 แล้วค่ะ 8,000 แล้ว ไม่ทันแล้วนะคะ งานจบลงแล้วค่ะ แต่เราได้เงินจากนางมาถึง 8,000 ซิโมเลียนเนาะๆรวมกับเงิน 4,200 ที่เราได้มาตอนแรกตอนนี้เรามีงบประมาณเอาเงินไปคืนเหยื่อของนางถึง 12,200 Simoleon ค่ะ ปรบมือค่ะ และจากการมาส่องรายชื่อคนรู้จักของเบสเตอริงมี 1 2 3 4 ท่านที่น่าจะเป็นเหยื่อของนางค่ะ เราจะเอาเงิน 12,200 Simoleon มาหาร 4 และให้พวกเขาเท่าๆกันค่ะ เอาละแล้วเราก็เดินทางมาหนึ่งในบ้านผู้เสียหายซีซิเลียคังแล้วค่ะ เอาเงินมาคืนเขากัน สวัสดีค่ะดิฉันได้ทำการแก้แค้นที่คุณลงทุนกับเบสเตอริงไปแล้วนางไม่เคยคืนเงินคุณใช่ไหมคะดิฉันเอามาคืนคุณค่ะวันนี้ เงินที่จะได้ก็จะตกประมาณคนละ 4,000 ดิฉัน add on top ให้เป็น 5,000 เลยค่ะ นี่ค่ะ เงินที่คุณถูกโกงไปทั้งหมดดิฉันเอามาคืนให้แล้วนะคะ เอาละเสร็จภารกิจบ้านที่ 1 ไปกันต่อค่ะ กลับบ้านกัน โอ้ยสาบานว่าไม่ได้ตกเลขทำไมพอเกี่ยวกับเลขกับเกม The Sims 4นี่ผิดคำนวณผิดผิดตลอด มันไม่ใช่มันต้องตกคนละประมาณ 3,000 ดิเหยื่อที่ยังไม่ได้เงินคืนก็ได้แก่คุณคนนี้ คุณคนนี้ และคุณจูสค่ะ เอาล่ะทุกคนทยอยมากันแล้วเราก็ทำกับข้าวเลี้ยงแขกเลยค่ะ และคุณผู้หญิงคนนี้ก็จะเป็นคนแรกที่เราจะคืนเงินให้ค่ะ ไปที่ Friendly Affection Gift Gift เป็น Simoleon เลยค่ะ เอาเงินที่คุณโดนโกงจากเบสเตอร์ลิงมาคืนคุณให้แล้วค่ะ และคุณจูสคะนี่ค่ะ เงินที่คุณเคยโดนโกงมาค่ะ ดิฉันหากลับมาให้คุณแล้วค่ะ เอาละรับไปค่ะ เงินที่คุณเคยโดนโกงมาทั้งหมดค่ะ balance ทุกอย่างกลับสู่สมดุลแล้วเย้ เอาละเท่านี้เราก็ได้มอบสมดุลกลับเข้าสู่เกม The Sims 4 ทุกคนที่เคยโดนโกงมาก็ได้รับเงินคืนเรียบร้อยนะคะ เราเหลือเพียงแค่ภารกิจสุดท้ายค่ะ น้องนกไปที่บ้านเบสกันค่ะ เราจะมาดุนางว่าอาชีพที่นางทำอยู่นี่ทำให้หลายคนเดือดร้อนนะคะ และความสัมพันธ์ก็ไม่ลดเลยคืออะไรในขณะที่ยังด่ากันอยู่นี้ และในเมื่อนางไม่ยอมรับนะคะเราก็เรียกเหยื่อของนางมาเลย แล้วมาเล่าให้ฟังเลยว่าเบสเนี่ยแหละตัวการ แล้วเราก็ฟ้องจูสนะคะจูสบอกว่าเดี๋ยวฉันไปคุยกับเบสเองว่าเป็นความจริงไหม ปรากฏว่าจูสบอกรับไม่ได้นะคะ แตกแยกกันทั้ง community แล้วค่ะ เมื่อหน้าที่ของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วเราก็ไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ในซีนดราม่าฉ่ำๆนี่อีกต่อไปกลับบ้านกันค่ะ เอาละค่ะ ภารกิจน้องนกนักเผือกก็เสร็จสมบูรณ์ลงไปได้ด้วยดีนะคะ ครั้งหน้าอยากจะให้ไปสืบใครอีกก็สามารถแจ้งไว้ได้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ EP ในวันนี้นะคะ เนื้อหาในวันนี้เป็นเพียงการสร้างความบันเทิงเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นบทสรุปของตัวละคร NPC ในเกม The Sims การลักขโมย การยุแยง การมีชู้ ไม่ใช่เรื่องที่ตลกในชีวิตจริงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับเด็กๆค่ะ ไว้มา enjoy ซีรีส์ใหม่ๆ ในครั้งหน้ากันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามค่ะ บ๊ายบาย